การสวดมนต์ไหว้พระนี่มีอนส์มหาศาลถ้าบ้านใดสวดมนต์ไหว้พระอยู่เสมอเทพเจ,าจา้าจะสิงสถิตเหมือนอย่างวัดอภพวันโเ,เจเรญพรเทวดาต้นพิกุลมาชวนแม่ชีสวดมนต์หนึ่งปีสวดได้หมดโดยแม่ชีอ่านหนังสือไม่ออกเลยสวดมหาเมตตาใหญ่แม่ชีได้หมดเลยทั้งพุทตระกูลธรรมคุณ,ท,คณทั้งคุณพังมะก,กาได้หมดนี่ ไตเติเ้ลในทารฝังว่าการเจริญพุทธมนต์ทําให้เทพเทวาอารักขาทุกแหล่งล่าบ้านนั้นจะเป็นสฉลิมงคลถ้าสวดมนต์ไหว้พระการสวดมนต์ไหว้พระเนี่ยไม่จําเป็นต้องศาสนาพุศาสนาไหนเขาก็สวดมนต์ไหว้พระทางนั้นแต่พระคงเขาต่างคนต่างนับถือพระเอาเจิเป็นอิสลามก็สวดมนต์ไหว้พระสวดตามแบบของเขาส่วนคริสก็สวดมนต์ไหวพ้พระพระองเขา ก็ส่วนพุทธแล้วก็ส่วนมนต์ไหว้พระคือพระของเราเหมือนกันอย่าไปว่าเลยกันถึงคุณหนูเนี่ยจะเป็นอิสลามคุณหนูจะเป็นคริสก็สวดมนต์ได้ให้ตั้งใจสวดน,นะตั้งใจสวดคืออะไรห,หนึ่งทำอะไรทำด้วยความตั้งใจสองทำด้วยความเคารพสามทำด้วยจิตมขรึมสี่ทำด้วยความถูกต้อง อาจจะมีคนสงสายอยู่ข้อหนึ่งทําด้วยความครบแบบไหนึ่งเคารพตัวเองพูดและต้องทําอย่าคคาพูดปจริงสองเคารพสถานที่เคารพสถานที่เขาและเคารพเลยเคารพหลักรราฐฐการตั้นหมายเคารพเลยเคารพกฎหมายบ้านเมืองครับสามทำด้วยความทำด้วยจิตสงบถ้าจิตวุ่นวายฟุง้งซ่านทำอะไรไม่สำเร็จ จะทาด้วยความถูกต้องการสวดมนนีจะเกิดอย่างจะเกิดด้วยความเคารพตัวเองจะต้องพูดจริงทําจริงไม่ละล้วมหลอ่อแหล่เลี้ยวไหลแน่นอนการเจริญพุทธมนีการสวดมนนีเขาฝากไว้แลแต่ศาสนาชวนอะไรก็ได้มจะชวนอะไรก็ได้แต่ศาสนาพุทธของเราก็มีโวดอย่างหนึง่งไม่มีอะไรดีเท่าพุทธคุณธรรมคุณชั้งคุณ,า,คณา,าังมกาอิติปิโสภะควา ส่วนพุทตะคุณทรราคุณชัางฆคุณพาหมากาเสร็จแล้วก็สวดพุทธคุณเท่าอายุเกินหนึ่งทำไมต้องเกินด้วยขอเคสเริญพรว่าเกินเนี่ยเป็นกําไรอย่าขาดทุนถ้าขาดทุนแล้วทําอะไรไม่ขึ้นทำอะไรให้เกินว่าคนจริงเขาบอกว่าเอาลงพ่อน,นะทาอะไรเหลือ,อกินเหลือใช้รวยรว,วยถ้าขาดทุนมันไม่รวยส่วนให้เกินส่วนเกินนี่เอาแผ่เมตตาได้ขอขอฝากญาติพี่น้องไว้อันหนึ่งก็คือ พ่อแม่ลูกเรียนหนังสืออยู่อเมริกาเจเล่เกียอยู่รัฐออรเลิยจะไม่เรียนแล้วพ่อแม่สวดมนต์ไหว้พระภาวมาตาสวดพุทธคุณเท่าอายุเกินแล้วก็แผ่เมตตาให้ลูกอยู่อเมริกาบัตรนี้ลูกเป็นด็อกเตอร์แล้ะนี่อันิสงส์เอาง่ายๆให้เห็นจ้ะแล้วมีตัวหลักฐานยืนยันแล้วก็ลูกพออชัยทศิ์กายคุณาสายซีนีพออโรงเรียนสังวนหญิงอุบลรบุรี ลูกไปต่อปริญญาโทที่อเมริกาบูกอาจารย์เชยสิทธิ์โรงเรียนสาวิทย์พนิจการสุพรรณบุรีอาตมาบอกว่าเอาหนูมาต่อปิญญาโทนะไม่พอปีกลับมาจบหนึ่งขอมิญาบาตต้องไปอยู่คนเดียวอย่าอยู่กับเพื่อนไมน่ได้สองสวดมนต์ภาวนาเมื่อกาสามนังเจริญวัฒน,นาแผ่เมตตาให้ครูอาจารย์เท่านี้พอแล้ว ดูที่มันจะจบไหมเขาก็ปฏิบัติตามเพราปฏิบัติตามแล้วไปยังไงใจความว่าครูวิติววิชาแนแนวทางเขียนวิญญาญิิพน์นให้เสร็จจบเก้าเดือนกลับมาแล้วนี่อันางที่สง